ครับสวัสดีทุกคนนะครับก็ตอนนี้เวลาก็ตีสี่กว่าๆครับ ขับรถมาจากนครนะครับตอนนี้ก็อยู่แถว ลานสกานะครับก็ ทางนี้จะเป็นทางถนนสายเปลี่ยว กลางคืนก็แต่ว่าไฟสว่างครับทุกคน จะเป็น ที่สูงที่สุดเลยนะครับเดี๋ยวจะขับรถข้ามเขาไปยังคลองจันดีนะครับ วันนี้นะครับจะไปขายของด้วยนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่า เราจะขายของได้กันบ้างไหมวันนี้นะครับ ที่ตลาดจันดีตลาดที่ใหญ่ที่สุด ของ คลองจันดีเลยนะครับทุกคน โอเคมาคอยชมและคอยติดตามกันนะครับบาย ก็ตอนนี้เดินทางมาถึงคลองจันดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปลงของครับทุกคนจะไปลงของเก่าพวก ทองเหลืองพวกนาฬิกาแว่นแล้วก็แจกันเก่าๆครับทุกคน
เด็ก น้ำเดือดตาเลย
เออ ไอ้ไอ้ไอ้เตียนำติดตาเลยไอ้ดังลัง
อ๋อใช่แล้ว
เป็นวิดีโอ วันนี้เตน้ำเตต้าเลย ให้พี่เมาไป ให้พี่ได้ใช้
ไม่
อืม ไอ้เตน้ำเตต้าลังก็ให้หมดเลย วิ่ง
ข่อยทื่อไปถือเรื่องข่อยทื่อไป
ตุ้งเลยตุ้ง
ทุ่งเนี่ยใต้ทุ่งอยู่เลย
เออเก้าเก้าหนึ่งแปด หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ สองหกหก แปด เดี๋ยวนะ นี่ได้โตเลย
ผมหมดแล้วของเก่า
วิ่งเนี่ยอืม มันยังเลือกอยู่ น้ำ กับพ่อ
ไม่เบื่อไอ้ข่อยข่อยทื่อไปเลยเดี๋ยวเรายกนี่เรายก เรายกนี้ว่าซะทื่อนี้ไป
ได้ได้
ภาคร้านให้กับเพื่อนว่าซะก่อน เอาขี่ได้ไงก็ได้
ครับเพราะวันนี้ให้ปีก็ กับปีครับขอบคุณมากครับ โอเคไปปีไปจอดจอดตรงนี้ ไป
ลาดกลาง
เอาไปปีไป
ลาดกลาง
ตรงนั้นนะปีนะ
มามาลาดกลาง
เอาแล้วนู่น
ต้องมาตรงกลาง
อ๋ออ๋ออ๋อได้ได้ โอ้วันนี้เมาปีก็เมา นะครับปีก็เมาหมดเลย สองเรื่อง ไปให้รถทิพย์หล่อ ปาทิพย์หล่อเองเออ
ได้เต็มกันเลย
โอเคได้เต็มกันเลย อ่า
อันนี้อันนี้ เออ
เป็นยกขึ้นโอเคปีกลับก็กูมาครับกลับกลับกลับก็มาครับ <laughs> นี่กลับมาท่งก้องไงปีครับวันนี้เนี่ยปีก็มาท่งยาง ส่งยางกันปีก็มองมาเลย โอเคได้เดินทาง รอบเราครับ พี่วิ่งรอบผมไม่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 มีคนคว้าแป้ง ลูกค้ามองมาแล้ว สองเรื่องมองมาเลยกับทุกคน เหมาหมดวันนี้ ตั้งหนักอะไรปลอมเลย นี่ โอ้ยขอบใจ แหละเปื่อนกว้าไว้ให้เรา เปื่อนกว้าร้านไว้ให้โอ้สุดยอดจริง โอเคนะครับรอลูกกาโม่มาเลยสองเรื่อง สองเรื่องเบืองไรโตจับไรโม่ตังลัง ไปตังลังเลยครับทุกคนเหลือแต่แว่นแว่นกับนาฬิกาครับ นี่เพื่อนเฝ้าร้านอยู่ให้นะครับ เออ เพื่อนร้านเครื่องหนังครับนู่น ขายโอ้โห นี่ครับพวกอุปกรณ์แต่งรถแล้วก็เครื่องหนัง ครับ เฝ้าร้านให้เรียบร้อยเลยครับขอบคุณมากๆเลยครับทุกคน โอเคนะครับก็เนี่ยอยู่ที่ตลาดจันดีตอนนี้เวลาแปดโมงกว่าครับโอ้ลูกค้ามาเหมาเลยเนี่ยเหลือไม่กี่ชิ้นนะครับทุกคนอันนี้อยู่ในลังไม่ได้ออกมาครับทุกคนนี่ตลาดจันดีวันศุกร์ครับทุกคนนี่มีของขายมากมายเลยครับ ก็พวกเนี่ยครับขายพวก เครื่อง ตกอุปกรณ์ตกแต่งรถนะครับแล้วก็ เครื่องหนังครับเครื่องหนังครับเครื่องหนังเก่าๆนะครับเครื่องหนังแบบสวยๆเลยครับทุกคนนี่ที่ตลาดจันดีนะครับเครื่องหนังแบบ งาน handmade งานมือเลยทำเองด้วยนะครับทำเองเพื่อนโอ้โหประเดิมแล้วประเดิมแล้ว ผ่านเลยเพื่อนเรานะครับเครื่องหนังสวยๆเลยครับทุกคนใครที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับเครื่องหนังเก่าๆอ๋อไม่ไม่งานหนังแท้ครับทุกคนงานหนังแท้เข็มขัดกระเป๋าโอ้โหพร้อมเลยนะครับทุกคน นี่ครับ แล้วก็มีพวกแหวนอะไรมีครบเลยนะครับ นี่ในตลาดเป็นสองฝั่งเลยนะครับบนถนนก็ด้านบนนู้นก็จะเป็นแบบ พวกอ่าเสื้อผ้ามือสองครับทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนไปดูนะครับตะกี้ก็ลูกค้า มาเหมาของไปหมดแล้วนะครับส่วนเลยก็มาเดิน อ่าช็อปเดินชม สินค้า ในตลาดจันดีวัน ศุกร์เช้าๆครับเริ่มตั้งแต่ ตีห้าครับทุกคนตีห้าถึงบ่ายโมงบ่ายสองครับทุกคน นี่ครับ ครับพวกเสื้อผ้า นะครับพวกเสื้อผ้ามือสองนะครับ นี่พาทุกคนเข้ามาด้านในถนนนี้ด้านบน บนฟุตบาทนะครับบาทริมทางรถไฟเลยนะครับทุกคน
ถ้าพาผู้ชายกล้าตันเหนียวไม่เกี่ยวร้อยเดียวร้อยเดียวพาผู้ชายกล้ายาวร้อยห้าต้องร้อยมีจัดโบตัวละร้อย
ริมทางรถไฟครับ
ร้อน นานยืนไม่ได้เลย
นะครับคนจะเยอะด้านในครับเพราะความร่มแดดร่มลมตกนะครับทุกคนนี่ผ้า สวยๆเลยนะครับผ้าวันศุกร์รองเท้า ครับรองเท้ามือสองใหม่มีครบเลยครับ พวก เมตรอะไรก็มีนะครับ คล้ายๆตลาดยันยงอะไรประมาณนั้นแหละครับทุกคนก็ นี่ริมทางรถไฟครับ ก็ตะกี้นะไปส่งของให้ลูกค้าที่นู่นครับ สำนักงานตลาดการยาง นครศรีธรรมราชครับสวัสดีครับ ในเพื่อนไปไหนนี่ อ๋ออ๋อ ครับไปส่งให้ลูกค้าตะกี้นะครับไปส่งของให้ลูกค้าที่สำนักงานตลาดการยางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับอยู่จุดนู้นครับก็พาสิบ สิบแปดล้อมานะครับ นี่ป้าแบบสวยเลยครับทุกคนนี่ โอ้วันนี้แผงว่างเยอะนะครับทุกคน แผงว่างเยอะ ผ้าแบบ วินเทจอะไรก็มีครับทุกคน วันนี้พาทุกคนมาเดินในตลาดอีกโอ้รถไฟมานะครับทุกคน นู่นรถไฟ ริมทางรถไฟเลยนะรถไฟ ก็ไม่ได้ไม่ได้มาทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้ชมนานเลยครับที่ตลาดจันดี ก็วันนี้ก็มาอีกรอบนะครับตรงกับวันศุกร์ครับ เดือน กรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ นี่ครับ เมื่อคืนแบบ ก็ได้กรีดยางด้วยครับคนก็ จะทยอยออกนะครับช่วงนี้เวลาก็แปดโมงกว่าครับทุกคนแปดโมงกว่าแล้วครับ นี่รองเท้าร้านนี้นะครับสวยๆเลยแหละ เดี๋ยวลองดูเผื่อจะได้สักคู่นะครับโอ้โหนี่ครับผ้าขนหนูแบบ คนเยอะมากนะครับทุกคนมาชม นี่ครับโอ้เสื้อตัวนี้เสื้ออะไรดูดิ
เอาไปหกสิบบาทเลย
อ่ากลับกลับครับ
หกสิบสองตัวร้อยวันนี้
หกสิบนะหกสิบสองตัวร้อยหกสิบฮะ ตอนนี้ปบีปมานี่กันนี่ ป้ามาเป้นี่ อ่านี่ปลาดุดเกาตัวเนี้ย
วันนี้เสื้อยืดหกสิบสองตัวร้อยนะ
อืมปลามาเป้ปลาตุกตุกกับตุกตุกช่วยๆเป้ มาได้เลยครับทุกคนมาในตลาดนะครับโอ้ปลาสวยๆ ปลายุคเก้าศูนย์ก็อะไรเลยครับมีป้ายป้ายเก่าเลยนะ โอ้ป้ายเก่าเลยนะครับทุกคนโอ้ปลาสวยๆ นี่ปลาสมัยเราเลยนะครับป้าย โอ้โหสวยเลย
เลือกเลยเลือกเลย วันนี้ให้หกสิบสองตัวร้อยเลย ทำบุญกันนะ
อืม
ราคาเดียวห้าสิบบาท
โอ้ปลามัมนะ เล็กเว้ย เห็นป้าไม่ได้ชอบ สี่เก้า โอ้ป้าสวยๆเลยอันนี้ป้าสวยๆเลยครับ ลูกทิศลูกทิศปลาลูกทิศหมดนี่ เอาตัวนี้ตัวหนึ่ง ครับตัวนี้ตัวนึงตัวช่วยไปเดี๋ยวเหลือกี่ตัวเลย ครับปลาตัวๆครับร้านปลาตัวหัวหัวป้าเลยครับทุกคนป้าป้ายทั้งนั้นนะครับ ป้ายสวยๆป้ายเก่าเลยครับ อืมตัวห้าสิบหกสิบสองตัวร้อยครับทุกคน โอ้นะ
เลือกเลยเลือกได้ลงได้ครับ อันนี้หกสิบสองตัวร้อยนะมีอะไร
โอเคเพื่อน ไปลั่นว่าได้มาแล้วนะครับสองตัวครับเอาไปหลานได้ไปหลาน ขอผ้าแบบสวยๆครับทุกคนโอเคเดี๋ยวไปชมกันต่อไป นะครับรองเท้าแบบ คู่หนึ่งเท่าไหร่เองสี่ห้าสิบบาทเองครับทุกคนคนเยอะมากนะครับคนจะมา ซื้อกันนะครับทุกคน รองเท้าสวยๆเลยนะครับทุกคนนี่คนเยอะนะครับคนเยอะ ขายดิบขายดีเลยนะครับทุกคน นะครับโอ้ โอ้ฝั่งนี้คนก็เยอะนะครับทุกคน โอเคเดินย้อนกลับนะครับ นี่ครับรถจะวิ่งได้นะครับทุกคนรถก็จะปิดถนนไม่ให้รถใหญ่วิ่งนะครับจุดนี้นะครับนี่สถานีรถไฟ และก็นะครับในตลาดอยู่จุดนี้เลยครับทุกคนนี่ รถมอเตอร์ไซค์ก็จะมาจอดจอดแล้วก็ขึ้นไปซื้อของกันนะครับทุกคน ก็โอเคนะครับก็สักพัก ก็ตลาดนี้ก็จะวายประมาณสักเที่ยงเที่ยงครับทุกคนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆครับ เดี๋ยวเราจะได้เดินทางไปที่แผงก็ไม่รู้จะน้องได้เพิ่มอีกไหมนะครับทุกคนก็ตะกี้ลูกค้า เหมาไปหมดแล้วนะครับทองเหลืองโอ้โหลายคลามหมดเลยนะครับทุกคน โอเคนะครับก็ เดี๋ยวจะไป สักพักเราเที่ยงเที่ยงเราจะไปละหมาดที่มัสยิดนครครับเดี๋ยวจะไปหาของ เก่าๆอีกครับทุกคนเพราะว่าหาแล้วก็มาขายครับทุกคน โอเคนะครับเดี๋ยวจะ ไปที่นครไปละหมาดนะครับทุกคน นำพ้นเลยนี่นะสีแดงเลยไปใช้ไอ้เลย
บอยบอยมันหน่อย
อ่าได้ได้โอเคได้ได้รอยเดี๋ยวโอเคก็จะมั้ง นี่ครับหมกคนเตา หมกคนเตาแก่นะครับ หมกคนเตาแก่ หมกคนเตาแก่แบบแก่โต๊ะรถจน โต๊ะรถจนแล้วก็เนี่ยครับ เปลี่ยน ใบไอ ครับก็ลูกค้าเหมาหมดแล้วนะครับเหมาหมดแล้วก็ต้องมาหาซื้อใหม่ครับทุกคน ก็ซื้อลังใหม่สักลูกหนึ่ง โอ้ลูกนี้ทองลึก ครับก็ตอนนี้เวลาก็สิบโมงกว่าครับเราจะได้เดินทางกลับนะครับทุกคน นะครับกลับไปนครต่อนะครับไปหาของ เก่าๆอีกนะครับเผื่อเจอนะครับถ้าเจอก็โอเคถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวได้ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟคลองจันดีนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเอาของไปขึ้นรถ เราจะได้เดินทางกลับนะครับ นี่ครับชีวิตแบบ พ่อค้าของเก่าครับทุกคนก็มาหาของจับของแล้วก็บางทีก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง ก็วันนี้ก็ได้นะครับท่านผู้ชมนี่ อยู่ที่อยู่ติดกับสถานีรถไฟคลองจันดีเลยครับ เดี๋ยวจะไปเอาของขึ้นรถนะครับ นี่จุดนี้ครับทุกคนนี่ที่ ลูกค้ามาเหมาหมดเลยนะก็มาส่งยางครับทุกคน ก็มาส่งยางพารา แต่ก็พารถสิบล้อมาครับ ทำความเครียดมาแล้วครับทุกคนก็ เดี๋ยวให้ลูกศิษย์อีกลูกศิษย์ หนึ่งสองสามสี่อ่าให้ทิปวันนี้ เอาให้ทิปห้าร้อยวันนี้เออ ให้ทิปห้าร้อยวันนี้เอาอ่าให้ทิปห้าร้อยเลยวันนี้เอาไว้กินก็เอาไว้กินเอาไว้กินกาแฟแต่ห้ามจ่ายเสื้อผ้าเสื้อผ้ามีเยอะแล้ว
ขอบคุณครับ โอเคครับ
โอเคเดินทางต่อไป โอเคตอนนี้เราก็เก็บของแล้วนะครับก็วันนี้ให้ทิปให้น้องๆให้ลูกศิษย์ห้าร้อยก็ได้กินกาแฟเดี๋ยวเราจะได้เดินทางต่อไปยังเมืองนครนะครับ ก็บางทีเราจะไปหาของเก่าเมื่อวานก็ดูไว้แล้วที่ห้างนะครับดูไว้แล้วสองชิ้นเมื่อวานต่อทั้งต่อทิ้งไว้นะครับต่อสองชิ้นสามพันก็วันนี้จะไปดูเผื่อจะได้นะครับก็ตอนนี้เราเดินทางมาถึง อำเภอช้างกลางครับทุกคนเดี๋ยวให้ทุกคนดูนะครับว่า สวยงามขนาดไหนนี่ครับโอ้นู่นเขาแข่งกีฬาด้วยนะครับทุกคนนี่แข่งกีฬา ตอนนี้อำเภอช้างกลางครับเขาจะแข่งกีฬานะครับทุกคนนี่ครับรถจะจอดเต็มเลยนะครับโอ้โหนี่อำเภอของเขานะครับทุกคน ที่ว่าการอำเภอช้างกลางโอ้โหสวยงามมากเลยนะครับ อืมกีฬาสีครับทุกคน ก็โอเคเราจะได้เดินทางต่อข้ามเขาหนึ่งลูกครับไปยังเมืองนครนะครับ ผ่านลานตะกา ก็ที่บรรยากาศที่ดีที่สุดของประเทศเลยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ นครแล้วก็วันนี้วันศุกร์ตรงวันศุกร์เดี๋ยวเราจะไปละหมาดเสร็จละหมาดเสร็จแล้วก็เราจะไปนอนที่เมืองนครต่อแล้วก็พรุ่งนี้จะเดินจับของอีกนะครับทุกคน
ครับก็ตอนนี้เดินทางมาถึง ช้างกลางมีน้ำตกนะครับเราก็ ลงไปอาบน้ำหน่อยนะครับทุกคนก็นะครับ จะลงไปอาบน้ำที่ น้ำตกจุดนี้เดี๋ยวสักพักอาบน้ำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะ ต่อไปที่มัสยิดเมืองนครจะไปละหมาดแล้วก็ไม่แน่วันนี้ ถ้าเราไม่อยู่ภาคใต้ นครเดี๋ยวเราจะ บินไปสงขลาเลยนะครับทุกคน
หนังตึงนั้น
โอเคนะครับคลิปนี้เรายังชมกันเลยนะครับ
เออนั่นแหละ ไม่ไหน
ร้อน ครับ
ฮะ
ไปไป ได้เดือดตรงกันได้
ฮะ
ได้เดือดตรงกัน
ไอ
โอ้โหดำธรรมชาติ โอ้ โอ้สบายเลยครับทุกคนทุกคนโอเคเราก็จากจุดนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไป อ่าละหมาดที่มัสยิดในเมืองแล้วก็เดี๋ยวเราไปทานข้าวนะครับทุกคนโอเคไป ตอนนี้เดินทางมาถึงนครแล้วครับแวะข้าวกินก่อนไป กับไทยโอช
ข้างบนอ่ะ
ขบวนขึ้นไปเลย นี่ครับตอนนี้มาร้านข้าวมุสลิม โอชาโอ้โหขึ้นนอกแอร์เลยครับทุกคน ขึ้นนอกแอร์เลย
เอาแก้ว เดี๋ยวเราเดี๋ยวไม่ เอา มันบิดตัวไอ้บิดไปได้ แว่นไว้อย่างเดียวนี่คือรถเปลือง อย่างอื่นนี่ทำได้ก็ทำไป พอจับรถเปลืองอ่ะ รถตีจะต้องมาก่อน มาแล้ว
ก็วันนี้วันศุกร์ก็เราเดินทางมาถึงมัสยิด เรียบร้อยแล้วนะครับฮะ นู่น ตรงน้ำอยู่นู้น
哎，赶紧讲嘛哦，赶紧进门啊哦，赶紧门去，在干么呀？
ครับก็ตอนนี้ผมมาอยู่มาอยู่ที่มัสยิดนะครับมัสยิดซอลาตุนในเมืองกับในเมืองคอนนะครับท่านผู้ชมก็มาละหมาดวันศุกร์นะครับก็เดี๋ยวจะเดินทางกันต่อนะครับก็ กลับมาจากจันดีก็ตอนนี้อยู่มัสยิดแล้วนะครับมาเดี๋ยวมาชมบรรยากาศแล้วมา
อัลฮัมดุลิลละห์ ผมต้อง ก็สุโขต่อเรื่องราวบ้างนะครับพี่น้องครับ พอดีผมได้รับเชิญจากอบจให้มาบรรยาย เราก็ได้มี โอกาส บร รยายนะเรื่องจากจากจังหวะ ในช่วงเวลาที่ต้องถึงเวลาประมาณมายัง พอดีก็เลยให้น้องเขาข้ามมาในนี้ไม่ได้ตั้งใจมารบกวนเวลาในการ อาจารย์อิหมัมที่จะได้ มาบรรยายมาพวกเราฟัง ถ้า ถ้ามาก็มาเนี่ย
وعلى آله وصحبه أولي الفضل المبين. ประวัติศาสตร์